สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็พบกับพี่ฝนอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมคะ Welcome to my channel นะคะ Fon in Paris ค่ะ ก็วันนี้นะคะ พี่ฝนนะคะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ หน้านี้นะคะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ไว้สำหรับนะคะ ซื้อนะคะ ซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วรถเมโทรนะคะ ก็เวลาเราจะขึ้นรถเมโทรนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นแอปพลิเคชันไว้สำหรับซื้อตั๋วรถเมโทรนั่นเองนะคะ ทุกคน ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะคะ อยากจะโหลดมาใช้นะคะ ก็โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะสำหรับพี่ฝนนะคะ ก็โหลดมาแล้วเนาะทุกคนนะเดี๋ยวเรานะคะก็จะเข้าไปดูด้วยกันเลยนะคะ ก็โหลดเข้ามาเลยป้ายค่ะ ทีนี้นะคะ เรานะคะก็จะเห็นหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นหน้านี้นะคะ ทุกคนหน้านี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะเราจะทำยังไงนะคะ เราก็เข้ามาตรงซื้อนะคะ ตรงซื้อตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ พี่ฝนเข้าไปในวันสุดท้ายก็วันที่ 4 นะคะ ก็นี่นะคะ ก็ดูนี่เลยก็กดเข้ามานะคะ กดเข้ามาแล้วก็รอพี่เขาโหลดนิดนึงนะคะ ที่อยากให้เห็นนะคะก็คือประเด็นก็คืออะไรรู้ไหมก็คือประเด็นก็คือวันนี้นะคะ ก็ราคานะคะตั๋วนะคะ ถ้าซื้อทีเดียวนะคะ 10 ใบนะคะ ราคานะคะก็จะอยู่ที่นะคะ อยู่ที่ 16 ยูโรกับ 90 ค่ะทุกคน แต่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อ2เนี่ยก็จะเป็นนะคะ 33 ยูโรกับ 80 นะคะ เพื่อนๆแต่ก่อนนี้นะคะ เพื่อนๆ ราคานะคะของปี 2022 นะคะที่ผ่านมา ราคาก็จะอยู่ที่ 1 ยูโรกับ 90 สำหรับตั๋ว 1 ใบนะสำหรับตั๋ว 1 ใบนะคะ ทุกคน ตอนนี้ราคาขึ้นมานะคะ ค่าครองชีพคนไทยในปารีสค่าครองชีพคนไทยที่ปารีสตั๋วต่อตั๋ว 1 ใบนะคะ ใช้ได้ 1 ครั้งนะคะ ทุกคนอยู่ที่ 2 ยูโรกับ 10 สตังค์นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยค่ะ ทุกคนก็คือแบบนี่เลยนะคะ ก็ให้ดูนะคะว่าราคาตอนนี้นะคะ ของเขาก็ขึ้นจริงๆนะก็นั่นแหละ ก็มาเล่าสู่กันฟังก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน <laughs> ก็นะคะ มาเล่าสู่กันฟังอัปเดตเมืองปารีสค่ะ สมมติถ้าใครนะคะ อยากจะเดินเที่ยว อยากจะเที่ยวเมืองปารีสนะคะ ก็พูดคุยติดต่อสอบถามกันได้ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องนะคะ ก็นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองมาเล่าสู่กันฟังค่ะสำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่ปารีสนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย